สอนวาดภาพระบายสีจิงโจ้บายูกิมิสะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้ด้วยนะคะเริ่มจากวาดภาพเจ้าจิงโจ้ขึ้นมาค่ะโดยครูวิเพื่อนจะใช้เป็นปากกาเมจิกสีดำนะคะในการวาดใครไม่มีสามารถใช้เป็นปากกาหมึกซึมหรือปากกาลูกเลื่อนสีดำแทนได้เลยค่ะ เมื่อว่าเสร็จแล้วเรามาระบายสีไปด้วยกันค่ะ

เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะจิงโจ้ของเราใครอยากให้ครูพี่เพื่อนสอนว่าอะไราคอมเมนต์ได้เลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะ